สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Sky High So Bad Channel วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ map Blade Ball นะครับ เรามาดูกันเลยนะ เห็นไหมครับ อันนี้คืออะไรวะ เซตความเร็วการสแปมอะครับ โอเค อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเปิดทั้งสองเลยนะ โอเค เรามาดูในเกมกันเลย มันก็จะวาร์ปไปหาบอลอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ สคริปต์นี้ผมเขียนขึ้นมาให้แบบให้มันมียังไงวะ มีเปอร์เซ็นต์การชนะเยอะที่สุดอะ ดูครับ ดูดิแบบเนี้ย มันก็จะกดตีให้เราเรื่อยๆแบบนี้ละ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปฟาร์มมากเลยนะเนี่ย อัตราการชนะผมว่าสักประมาณ 90% มั้งนะ ผมแนะนำให้ทุกคนเปิดสคริปต์ตั้งแต่ตอนแบบอยู่หน้าล็อบบี้เลยนะครับ เห็นไหมอันนี้เราก็แบบยืนดูชิวๆเลย มันก็จะมาถามว่าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ โอกาสชนะเยอะอยู่นะ หลังจากที่ผมไปลองเล่นมาประมาณ 5-6 เกมแล้ว ผมแทบจะชนะทุกเกมเลยครับ ไม่งั้นผมก็ ชนะเท่าไหร่วะ ก็เยอะอยู่ ถ้านับว่าตาหนึ่งอะนะ อันนี้ก็ชิวๆเลยครับ นี่เราก็ดูชิวๆเลยเนี่ย ให้สคริปต์มัน ฟาร์มของมันไป โอ้โห อันนี้จอ อันนี้คือแบบมันจะไปจากตามลูกบอลนะครับ ถ้าจอมันสั่นไหมก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่า สคริปต์ผมว่ามันก็เจ๋งแล้วเท่านี้ นะครับ เห็นปะ เราก็ได้คิวแล้วเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับทุกคน คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ผมขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย